ฝนฟ้าร้องโคมๆค่ะเพื่อนๆ น่าจะตกอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ แต่ไม่มาถึงเรานะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีกันเลยนี่ สองสาวกำลังจะไปไหนเนี่ย ฝนจะตกนะจ๊ะ มีแผนการใช่ไหมจ๊ะ <laughs> อ่ะ สองสาวจะไปช้อปปิ้งตลาดกับพ่อค่ะ เดี๋ยวเราจะคอยดูว่าจะได้อะไรกลับมานะคะโน่นเจ๊อ้วนเจ๊ตังก็วิ่งมาเลยค่ะ หมาก็วุ่นวายค่ะ คนก็จะไป อ่ะไปเลยบ๊ายบาย กอดพ่อดีๆค่ะ เดี๋ยวแม่เฝ้าบ้าน โน่นค่ะเพื่อนๆ สองสาวมาแล้ว เจ๊ตังเจ๊อ้วน นำทีมมาเลย เจ๊ตังเจ๊อ้วน จ๋า
แม่แม่คนนี้ได้อาอาตกเป็ด
แม่นึกว่าฝนจะตกแล้ว ฝนมืดมา นึกว่าจะไม่รอดกันซะแล้ว
ได้ไข่แม่บลี่
รอค่ะไอพี่เฌอมีได้อะไรมานะ
ได้เป็ด
วาย
แม่เป็ดผู้หญิง
อุ้ย เบ็ดตกปลา
แม่
มีปลาอยู่สี่ตัว
น้องแก้ไข่
เอ้ยมีมีเป็ดอยู่สี่ตัว
แม่ไข่ม้อยอยู่ไหน
เบ็ดตกปลา แต่เป็นเป็ด <laughs> สรุปว่า เบ็ดตกเป็ด <laughs> อ่ะพี่เฌอมี ได้เป็ดมานะคะ มันลอยน้ำได้เหรอพี่เฌอมี โอ้เอาน้ำใส่กระมังลูก พอละมั้งเป็ดสี่ตัวเอง <laughs> น้ำเยอะละเดี๋ยวแม่ปิดน้ำก่อน เอาเป็ดลอยน้ำพี่เฌอมีอ่ะ <laughs> มินดาเป็นไงมินดาตื่นเต้นไหม
แต่อยากให้เขายืนก่อน
โอ้ย โอ้ยมันลอยมันนอนอย่างนั้นแหละมินดา มันนอนอย่างนั้นแหละใช่ใช่มันนอนลอยน้ำนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นเลย
แม่ อ่ะหยุด
ก็ได้อึ่งอ่างมาหนึ่งตัว เอามาร่วมขบวนการกับเป็ดน้อย <laughs> เฌอมีดูสิ เป็ดน้อยเขามีเพื่อน
ทำไม
โอ้เด็กๆกลัวปลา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 ปล่อยคืน โอ้ย ไปนี่นี่พ่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะปลาอึ่งอ่าง
แม่มันจะมากัดไหม
ไม่ลูกเดี๋ยวเขาก็ออกไปแล้วค่ะ
แม่
อ่ะพี่ชะมี ได้ละแม่มัดตะขอให้ละ เอาตะขอสมอเรือเนี่ย มันเหมือนกับสมอเรือเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมเออเราก็เอาเกี่ยวเกี่ยวรูเป็ดเนี่ย เราตกเป็ดกันสิ <laughs> เอาเอาเป็ดไปทำอะไรกินกันดีวันเนี้ย
ได้ไหม เออกินทำต้มยำ
ต้มยำไว้สุดยอดมาก ต้มยำเป็ดนะจ๊ะผัดกะเพราเป็ดด้วยนะ
อ้าว
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมเอาใช้ความพยายามสิใช้ความพยายามสิ
โอเคเอาเป็ดลอย
ไหนไหนเอาตัวไหนตัวไหน
แบบนี้
<laughs> จะได้สักตัวไหมวันเนี้ย
ไม่ได้เหรอ
ไหนแม่ลองไหม อ่าแม่ลองสิ โอ้โหมันจะได้ไหมเนี่ยอันไหนไหนไหนเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ชื่อ
ไหนลองดูสิมันไม่ใช่แม่เหล็กดูดไง จะได้ดูดแบบง่ายๆนะคะ
แม่ทำไมมันทำมาจากไหนก่อนเนี่ยด
ไหนไหนไหนไหูนไหน
ดูดูดู
<laughs> เอออันนี้นี่นี่อ่ะ อ่ะแม่ช่วย มันเบาไงลูกอ่ะอ่ะเกี่ยวขึ้นมาเลยโอ
เย้
้ ได้เป็ดหนึ่งตัว
วัว วัว ไม่เป็นละตามอย่างเงี้ย
อ่ะตัวที่สองตัวที่สอง เออนั่นแหละ โอ้เป็ดดิ้นเป็ดดิ้น เป็ดดิ้นตกลงไป ได้ไหมได้ไหมโอ้นี่ตัวที่สอง อ่ะได้ไหมได้ไหมเกาะเกาะได้ไหมว้าย
โอ้ เกาะได้
เกาะได้เกาะได้เองเลยโอ้ยเก่งมาก
แม่จ๋าแม่เคยเป็ดอันนี้ถึงเกาะได้
โอ้ยตัวนี้ง่ายมากนะคะอ่ะไหนไหนลองอีกตัวนึงสิ
เพื่อนของเราหายไปแล้ว
โอ้เพื่อนๆของเราหายไปแล้วเหลือตัวเดียวโอ้ยว่ายน้ำหนี เป็ดลอยน้ำหนีเป็ดลอยน้ำหนีได้ไหม <laughs> ไม่รอดพ้นจากเบ็ดพี่เชอมีหรอกอ่าไหนไหนลองดูสิคะมุดน้ำหนีอ่ะเกาะเลย
ได้
<laughs> เอาเขานอนลงสิเราทำแบบเมื่อกี้ลูกอ่ะ เออเมื่อกี้เตียงเกาะง่ายมากเลยนะเชอมี
ไม่เคยเห็นง่าย
โอ้เมื่อกี้เกาะง่ายมาก อ่าเออเออจับเกาะอย่างนั้นเลยโอ้ในที่สุดก็ไม่รอดนะคะ เป็ดตัวนี้ว้ายว้ายหลุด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 เอ๊ะทำไงทำไงทำไง อ้าวพี่เชอมีจัดการเป็ดตัวนี้เลย
น่าจะได้แล้ว
ไปไปไปโอ้ยลอยหนีลอยหนี
น้องจับตรงนี้
ได้ยังได้ยังอุ้ยต้องให้มินดาตกซะแล้วมั้งเนี่ยมินดาตกได้ไหมตกเบ็ดเป็ดได้ไหมคะ อุ้ยเป็ดตัวนี้สุดยอดมาก
แม่จ๋าน้องจับตรงนี้ให้
ได้ได้มินดาช่วยจับตรงนั้นอ่ะมินดาดึงขึ้นเลยโอ้ ไม
ได้ที่ทำ
่ได้ อ่ะลองใหม่ซิลองใหม่ซิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหยุด
เออนิ่งๆใช่ไหมแล้วก็เกาะขึ้นมาเลย ลุ้นค่ะลุ้น
แม่บริได้เป็ดผู้หญิง
<laughs> อ่าได้แล้วในที่สุดก็หนีไม่รอดนะคะ เอาไปนอนเปกับเพื่อนๆเลย นี่เพื่อนๆเขานอนเปอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้ว อ่ามาเลยมานอนกับเพื่อนๆเลยโอ้นี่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 โอ้เข้าแก๊งไปแล
แม่จะไปต่อ้
ว
ไป
เอาเป็ดเป็ดมาลอยน้ำใหม่เร็วๆพี่พี่เชอมีเข้าใจดีเขาไม่เอาไปต้มยำหรอกนี่นี่
แม่แม่ให้บริใจดี
เออเขาปล่อยแล้วเห็นไหมจ้าพี่เชอมีใจดีเออลอยลอยน้ำเล่นไปนะเป็ด อ่าทางด้านนี้ก็ตกเบ็ดเป็ดไปค่ะไหนมินดาตัวเองถืออะไรไว้อะแม่ดูซิ
ไข่
อุ้ยตัวเองได้อะไรมาจากเซเว่นไหนแม่ดู
ไข่
โอ้โห เพื่อนๆจ๋า มีไข่ อุ้ยนี่มันไข่เป็ดหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมอะเป็ดเป็ดได้ออกไข่มาไหมอะ
ไม่ไม่อยากจะดูก่อน
เนี่ย แกะสีแกะสี ดึงออกดีมันมีอะไรอะ
แม่แม่จ๋า
อุ้ยมันต้องมีอะไรสุดพิเศษแน่ๆเลยมินดา
แม่จ๋า
ได้ไหมแกะได้ไหม
แม่เอาฝั่งสีทองเลย
อึด อึด อ่ะเดี๋ยวพี่สาวช่วยแกะ
เออ
มินดามินดาดึงไม่ไหว
แม่ขอฝั่งนี้
ว้าย อ้าวมันมีสองฝั่งเหรอ
แม่อยากได้ฝั่งนี้
อ่ะไหนไหนดูซิแกะดูซิมันมีอะไร
แม่ของมอสมีฝั่ง
ว้าย
ว้าว
ฝั่งนี้มี อุ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตนมหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยน่ากิน่มากเลยอ่ะโอ้นี่เขามีช้อนให้ตักกินด้วยอ่ะไหนตักกินกันสิ
แม คุณแม่แก แม่เอาเนี้ยออก
อ่ะแบ่งกันดิแบ่งกันดิอร่อยไหม อุ้ยอย่าให้ร่วงนะพี่เชอมีอย่าให้ร่วง
อ่าอ่า
ว้ายมันมีสองลูกนะอย่าให้ร่วงอ่ำอ่ำเอาป้อนน้องป้อนน้องมับ
แม่จับไปตามโพลี
มินดา อ่าพี่เชอมีทีนี้ตาพี่เชอมีแบ่งกันลูกแบ่งปันกัน เล่นด้วยกันกินด้วยกัน วับว้ายเป็นไงอร่อยไหมอืมมันมีมีช็อกโกแลตอยู่ข้างล่างแล้วก็มีนมใช่ไหมอ่าป้อนน้องด้วยน้องเคี้ยวอยู่ <laughs> น้องพร้อมยังว่ามันอร่อยไหมเนี่ย โอ้ อามินดาพร้อมยัง มับ กำลังกลืนนะคะ มับอ่าพี่ป้อนหน่อยจ้า งับโอ้โห
แม่ต่อไปตามโพลี
อ่าต่อไปพี่สาว โอ้โหเชอมี
เออ
อือหือติดปาก อ่าน้องมินดาตักเลย อือหื
แม่ฝั่งนี้มีอะไรขอแกะดูหน่อย
อ อ่าพี่เชอมีแกะซิว้ายมันมีอะไรอ่ะ
โอ้
มันมีอะไรสุดเจ๋ง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อกระเป๋าอุ้ยเหมาะกับสาวๆมากเลยอะ อะไรอะแหวน นี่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 พี่เชอมีอันนี้แหวนว้าย
แม่จ๋าแม่ใช่จิมี
นี่พี่เชอมีเทออกมาแล้วมันมีอะไรบ้าง
แม่เพอร์รี่
มันเหมาะกับสาวๆมากเลยอ่ะมันมีของเล่นซ่อนอยู่ไข่ฝั่งนี้นะคะนี่
แม่ใช่ใครฝั่งนี้สิมีโอ้
นี่อุ้ยมันมีอะไรอะตัวอย่างเหรอ ว้ายนี่ไง เนี่ยเชอมีมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยกระเป๋าผีเสื้อหรืออะไรอะแหวนอ๋อติดสติกเกอร์ลูกนี่ไง เขามีตัวอย่าง เอาประกอบกันเป็นแหวนอ๋ออันนี้มันคือแหวนแหวนผีเสื้อนะจ๊ะ อ่ะพี่เชอมีลอกสติกเกอร์ผีเสื้อออกมาละ อ่าติดสิลูก
อ่ะเออเออ
วาย
เออเออเออ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดได้ติดได้ขาดก็แปะใหม่ได้ลูกไม่เป็นไร
เออ แม่แปะฝั่งนี้เหรอ
ใช่เชอมีต้องเอาอันนี้ประกบกับลูกตัวแหวนอยู่ไหนนี่ตัวแหวน นี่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 เนี่ยเราดันติดเข้ากับอันนี้ลูกติดเข้ากับอันนี้อ่า อ่าแล้วก็เอาตัวนั้นประกอบปิด
แม่ค่ะแม่จ๋าแม่ผีเสื้อสวย
เออผีเสื้อสวยนี่ติดสติกเกอร์ไปแล้วขาดหน่อยไม่เป็นไร <laughs> ใช้ได้นะคะใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไรได้ไหมกดได้ไหม นั่นแหละนั่นแหละลูกกดเข้าไปเลย
เราลองจะทิ้งขยะตรงนั้น
นี่เรียบร้อยแล้วเราประกอบแหวนอามินดามินดาลองใส่สิ
แม่พอดีเรา
มินดาใส่ได้ไหม
ทำไม่ได้
<laughs> ไหนใส่เข้าไปใส่เข้าไปในนิ้วเนี่ยเอานิ้วเข้ามานิ้วเออเอานิ้วชี้ก็ได้เออ นี่อุ๊ยแหวนสวยอะ <laughs> โอ้ยสวยมากถูกใจไหมจ๊ะ
แม่มดกลายเป็นไข่
โอ้นี่นะอุ้ยแหวนผีเสื้อสวยมากเลยอะ อ่ะพี่สาวลองใส่สิ
แม่นี่ แม่นี่พอลี่ใหญ่เกินจะใส่ไม่ได้ไหมเนี่ย
เออนะได้อยู่นิ้วเต็งไม่ใหญ่เกินหรอกพอดีของเด็กๆ
ไม่เป็นอย่างนี้แม่มันจะทำไงแม่
เอาใส่เข้าไปลูก ใส่นิ้วนี้ก็ได้เออดันเข้าไปลูกดันเข้าไปให้สุด เนี่ยมันจะใหญ่อะไรเราเออเขาทำมาให้เด็กนี่ไงพอดีสวยไหมโชว์ปิ๊งปิ๊งสวยไหม ปิ๊ง <laughs> น้องมินดาของเราก็กำลังตกเบ็ดต่อนะคะ
แม่ไม่ ไม่ได้
อามินดาเหลืออีกตัวหนึ่ง
แม่มันทำไง
ตกได้ไหมเออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยเก่งมากอุ้ยมินดาตกขึ้นได้เก่งมากโอ้สุดยอดไปเลย
อะไร
<laughs> เอาใหม่เอาลงลงน้ำใหม่ เออ
เมื่อกี้มันเป็นน้ำเวะ
รอ
ใช่
เอาหมดยังหมดยังอ่าเอาลงให้หมดลงให้หมด
เมื่อกี้มันเป็นน้ำเวะ
อ่าไหนไหน ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ไหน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  อุ้ย ดูนี่อ่ะดึงขึ้น เออ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง เอาให้ครบเอาให้ครบ นี่ดึงขึ้นเลย ไปเอาใส่เป อ่ะอีกหนึ่งตัวมินดาโอ้โหดูนั่งแบบตั้งใจมากนะเพื่อนๆ
แม่มามาใกล้แล้ว
<laughs> เออเอามาใกล้ๆสิ เออจับเป็ดไว้เลย <laughs> อ่าเอาเป็ดเป็ดนอนไว้เป็ดนอนไว้เออเดี๋ยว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 นี่นี่นี่อ่ะดึงขึ้นดึงขึ้นเลย
แม่เป็นน้ำแหวะแล้ว
โอ้เก่งมาก
เป็นน้ำแหวะอีก
เออเก่งมากเก่งมากอ่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะอามินดาบ๊ายบายก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวขอตัวไปตกเบ็ดเป็ดก่อนนะคะจุ๊บๆสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ลองไง แม่เป็นน้ำ กินน้ำแหวะอีกแล้ว
ค่ะ <laughs>
ไอ้เมื่อกี้มันเป็นน้ำแหวะแล้ว
เก่งมาก โอเคบ๊ายบายค่ะ